Paula Style ทำง่ายกินแซ่บ Hello everyone, how are you today? I always happy enjoy eating <laughs> cucumber salad spicy ไทยสไตล์อีสาน cucumber salad with chicken wing นะคะ ไก่ทอดน้ำปลานะเพื่อนมามามาทานกันวันนี้ก็นะคะ กับผักสลัดก็ไม่เป็นสวนเท่าไหร่เนาะก็น่าจะเป็นสวนอะไรค่ะเยอะอยู่ <laughs> นะคะ กินไปเม้าท์มอยกันไปนะคะ เพื่อนวันนี้นะคะ กับวันพักผ่อนสบายๆสไตล์พอร่านะคะ อาจจะใช้มือใช้ อ่าช้อนและก็ส้อมด้วยนะคะเพื่อนนะคะ ตำแตงสีก็เป็นแร่ๆดำๆหน่อยเนื่องจากใส่มะกอกนะเพื่อนนะคะ ใส่มะกอกแบบอีสานบ้านเฮานะนะคะเนี่ย น่าอร่อยน่าอร่อยนะเพื่อนตำซัวขนมจีนนะคะตำแตงนะคะ แตงหาง่ายกว่ามะละกอนะเพื่อน ถ้าไม่ได้ไปตลาดไทยมะละกอก็ไม่มีนะคะ ก็เป็นตำแตงซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แตงก็อร่อยกรอบนะคะเพื่อนนะคะ ขอชิมก่อนนะคะ <laughs> อืม ชิมกับปีกไก่ทอดน้ำปลา นะคะ Chicken wing อร่อย ขอใช้ส้อมนะเพื่อน คงไม่ใช้มือสาวเนาะกลัวแสบมือ <laughs> อร่อยอ่ะ ข้าวเหนียวจิ้มน้ำด้วยเพื่อน ไก่ด้วยค่ะ อร่อยผัก อร่อย โอ้ยหวานมะกอก กินอย่างเดียวก็กลัวเพื่อนเบื่อนะเพื่อน ก็ขอเล่านิดนึงกันแล้วกันเนาะ เมาส์มอยเนาะ สนุกสนุกนะเพื่อนนะ ก็นะพอล่าโดนเนาะ ในโลกนี้ไม่มีคำว่าดูถูกเหยียดหยามนินทาใช่ไหมเพื่อน มีทุกสังคมชนชั้นนะคะนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เจอกับตัวพอล่าเองนะคะ เราห้ามคนพูดไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนนะคะ แต่เราเจอกับตัวเราเอามาเล่าให้เพื่อนฟังนะ เมียฝรั่งสายฝอ <laughs> เมียเมียฝรั่งเนาะ เมียฝรั่งเนี่ยพอล่าก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเมียฝรั่งใช่ไหมคะที่เขาพูดพูดกันมาเนาะนะคะ เมียฝรั่งหรือเมียคนไทยหรือเมียเป็นอะไรก็ช่างนะคะ เขาก็นินทากันหมดทั่วโลกนะเพื่อน สังคมอ่าชั้นไหนๆนะตั้งแต่รากหญ้าจนถึงปลายฟ้าเขาก็นินทาไม่ ไม่สิ้นคำนินอะไรไม่สิ้นคำคนนินทานะคะ เพื่อนทุกที่นะคะ แต่พอล่าเนี่ย นินทาก็ไม่เท่าไหร่หรอกดูถูก <laughs> ดูถูกแสดงว่าดูเราไม่ผิดใช่ไหมคะ <laughs> มองในมองในแง่ดีเนาะเพราะล่าเจอกับตัวเองกับเพื่อนที่รักสนิทสนมกันนะอยู่มาอยู่ที่นี่นะคะรักกันก็ไม่นึกว่าวันหนึ่งเพื่อนจะมาดูถูกเราได้ขนาดนี้เนาะนะคะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะคำดูถูกของเขาก็ทำให้เรามีพลังใช่ไหมเพื่อนเพราะล่าไม่ไม่ได้ย่อท้อไม่ได้นอยไม่ได้อ่าน้อยเนื้อต่ำใจใดๆทั้งสิ้นตัวเรารู้ตัวเราว่าเราทำอะไรอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> คนมองเราแค่ภายนอกเนาะผิวเผินนะคะอยากพูดอะไรเขาก็พูดใช่ไหมคะแต่เขาพูดด้วยความหวังดีหรือเพราะรักเราหรือว่าเขาอิจฉาเราเราไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพื่อน <laughs> หลายเรื่องแต่วันนี้จะยกสักสองสองเรื่องเนาะนะคะยกสักสองเรื่องนะคะก็บอกว่า อ่า พอล่าซื้อกุ้งมากิน นะคะไปบ้านเขาซื้อกุ้งก็ราคาตัวใหญ่ราคาแพงนะเขาถามพอล่าว่าไปรวยอะไรมาถึงมีเงินซื้อกุ้งกิน <laughs> คำถามนี้ น่าถามไหมเพื่อนน่าถามไหมแค่เงินซื้อกุ้งเนี่ยถามและมองด้วยสายตาด้วยนะเหมือนดูถูกเหยียดหยามเรามากนะคะทั้งที่เราซื้อเพื่อเขากินด้วยนะนะคะเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะแต่คำพูดของเขาเนี่ยมันจี๊ดเข้าไปเหมือนกันนะเขาบอกไปรวยอะไรมาถึงมีเงินซื้อกุ้งกิน ดูดิเพื่อน <laughs> เขาถามก่อนที่เขาจะถามแล้วเขาคิดบ้างไหมเขาอาจจะไม่ได้คิดเนาะก็อย่าว่าเขาเนี่ยคำคำนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะทุกวันก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะคะเพื่อนนะคะทุกวันก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้ว <laughs> แต่เจอก็ทักนะคะ เจอก็ทักค่ะนะคะคำถามคำหนึ่งนะคำนี้คำถามคำที่สองนะคะ ก็เพื่อนรักเช่นกันคนละคนค่ะนะคะนะไปมาหาสู่กันมาหลายปีเนาะอ่า ทำไมเธอทำไมพอล่าถึงต้องทำงานผัวไม่ให้เงินใช้หรอทำไมต้องไปทำงานผัวไม่ให้เงินใช้หรอนะคะเขาถามเรานะคะเขาถามเราก็เราก็ ก็งงเหมือนกันทำไมเขาต้องถามเรานะทุกคนในโลกนี้นะคะ ต้องทำงานนะคะทำงานมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ คนรวยเขายิ่งทำงานเยอะใช่ไหมคะ มีแต่คนจนเท่านั้นแหละขี้เกียจทำงานใช่ไหมคะ <laughs> ถึงจนนะคะความจนนะคะ นอนยังไงก็ไม่หายค่ะนะคะ เหนื่อยนะคะ นอนพักตื่นมาแล้วก็หายทำงานเถอะนะคะ เหนื่อยนอนพักก็หายเหนื่อยนะคะ แต่คำว่าความจนนะคะ นอนยังไงยิ่งจนตื่นขึ้นมาก็ยังจนนะคะเพื่อน <laughs> ถูกกับตัวเอง อันนี้ถูกกับตัวเองนะคะ อยู่เมืองนอกนี่แหละโดนถาม อยู่เมืองนอกนะคะ ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ อยู่เมืองไทยไม่เคยมีใครมาถามค่ะนะคะ ไม่มีใครมาถามนะดูถูกไหมเขาก็ไม่เคยมาถามต่อหน้านะคะ แต่นี่เขาอาจจะความหวังดีหรือรักเราก็ไม่ทราบนะ แต่พอล่าเจอมากับตัวเอง แต่ก็ไม่ถือโกรธเคืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพื่อน แต่มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อนนะคะนะคะนะทุกคนต้องทำงานนะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะ เพื่อนนะคะ เราทำงานนะงานคือเงินเงินคืองานบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมคะนะกับคำคนที่ดูถูกเหยียดหยามนินทา เราไม่ต้องไปใส่ใจนะทำให้เรามีพลังเพื่อนนะคะ เป็นกำลังนะคะ กับเพื่อนที่นอยกับคนที่ดูถูกนินทาอิจฉาอย่าไปนอยนะเพื่อนนะคะ เราทำของเราให้ดีที่สุดนะทำหน้าที่ของเราเรารู้ตัวเราว่าเราทำอะไรอยู่ใช่ไหมคะคนอื่นไม่เท่าไม่รู้เท่าตัวเราหรอกค่ะเพื่อนนะคะอันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเอามาเมาส์มอยนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อนค่ะ กินต่อค่ะ <laughs> อืม อิ่มเพื่อน เมาเลยอิ่ม กินแตงโมคงไม่หมดหรอกค่ะ อิ่มมากเลย ค่ะเพื่อนเนี่ยก็เมาส์มอยเนาะพอล่าก็คบเพื่อนไม่กี่คนหรอกอยู่เมืองนอกนี่นะคะ ตอนนี้พอล่าไม่มีเพื่อนเลยนะคะ ไม่มีเพื่อนไม่ได้คบใครเลย คือสิ่งไหนที่เราสบายใจนะคะเราก็เลือกทำนะคะ สิ่งไหนที่เราคบแล้วเราไม่สบายใจเราก็ตัดออกไปนะคะ ง่ายๆสำหรับพอล่าในการเป็นอยู่ที่นี่นะคะนะคะ ไม่ได้มีเพื่อนเลยนะคะ มีเพื่อนรุ่นลูกนะคะ นี่แหละพอเราคบแล้วเราเจออะไรที่ไม่ มันมันไม่มันไม่สนุกเนาะก็ไม่ต้องคบอะค่ะ เราไม่นึกไม่ฝันว่าคนบ้านเดียวกันนะประเทศเดียวกันมาอยู่ที่เมืองนอกเมืองนาจะรักกันจะกลมเกลียวกันจะสงสารกันเนาะแต่ก็มีแต่คำที่ดูถูกเหยียดหยามนินทา ยิ่งเรารวยไม่เท่าเขานะคะ ยิ่งเราจนเขายิ่งดูถูกเรามากเลยนะคะ ดูถูกจริงๆนะคะ เจอกับตัวเองมาจะๆเลยนะคะพอล่าไม่ใช่เป็นคนรวยนะคะ แต่พอล่าก็ไม่ใช่คนจนนะคะ ทำมาหากินนะคะทำมาหากินนะคะ ก็ก็ฝากเพื่อนเนาะอย่าอย่าอย่าว่ากันเลยนะคะ อย่าว่ากันเลยนะคะ ว่าเพื่อนไม่พอใจไม่ชอบก็อย่าไปดูถูกเขาอย่าไปว่าเขานะ ตัวเองรวยก็เพื่อนก็ดีใจด้วยนะ ไม่ใช่ตัวเองรวยแล้วก็ไปลืมลืมว่าตัวเองมาจากที่ไหนนะคะ ก็มาดูถูกเพื่อนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เนาะนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร แต่พอล่าก็ก็ไม่ได้ไปถือโกรธเคืองอะไร แต่เขาก็ถอยออกมาตัดออกมาดีกว่า เพื่อความสบายใจของพอล่านะคะพอล่าก็จะมีเรื่องเล่านิดๆหน่อยให้เพื่อนนะคะ ในลงคลิปเพื่อนๆอาจจะไม่เบื่อนะคะ มีอะไรมาคุยเนาะพูดสนุกสนุกกันนะเพื่อนอันนี้ไม่ได้ซีเรียสนะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในสังคมเมียฝรั่งนะคะ อยู่เมืองนอกเนาะนะคะ อยู่ อยู่เมืองไทยพอล่าก็ไม่ค่อยได้เจอเนาะพอมาอยู่ในสังคมอย่างนี้แล้วพอล่าเจอกับตัวเองก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราเคยเจอนะคะ <laughs> ก็ก่อนอื่นก็นะตำแตงพอล่าอร่อยนะคะ เพื่อนปีกไก่เนาะนะคะก่อนอื่นก็กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอล่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะเพื่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย